ดอกดอกดอกจะดีขึ้นจากหางแย้ที่ร่วงอ่ะหยุดร่วงโดยชะงัดเลยครับผม
สองวันหยุดร่วงเลย
ครับผม ครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ยาฟู่นี่ผมก็คงจะ <laughs> คิดว่าคงจะไม่ไม่ได้ติดขนาดนี้เนาะ
บ้านพี่ก็ใช้ยาปู บ้านหนูก็ใช้เทพดิน ใช้กันไม่เบื่อผลผลิตล้นเหลือยาปูเทพดิน
ค่ะ
ผมผมใช้กับทุเรียนตั้งแต่เก็บผลเก็บผลผลิตตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่ปีหกห้า
ปีหกห้าพอเก็บผลผลิตตอนแต่ว่าผลผลิตชุดนั้นไม่ได้ใช้ยาฟูกับเทพดิน
ใช้ใช้อยู่ช่วงหลังๆอะแต่ว่ายังแต่ว่าทีนี้มันมันยังไม่ได้ใช้จริงจังอะเนี่ยปีนี้ใช้แบบจริงจัง
อืม อ๋อ อ๋อปีนี้พอพอปีหกห้าเก็บผลผลิตไปแล้ว
อ่า อ่าแล้วก็เริ่ม
ก็มาเริ่มใช้
แล้วก็แล้วก็เริ่มใช้เริ่มใช้ฉีดใบฉีดต้นเลยใช่
ก็คือเรียกว่าตั้งแต่ตอนเตรียมเตรียมเนาะ
บำรุงเลยบำรุงเลยเตรียมเตรียมเลย
ตัดแต่งกิ่งแล้วก็เริ่มใช้เลยอ่า
ดึงใบเลยเขาเขาเรียกดึงใบ
ค่ะนะช่วงทำใบ
อ่า ใช้ช่วงทำใบ
ใช้ต่อเนื่องมาจนกระทั่ง
ทำ ทำใบทำใบได้สามชุด
อืมค่ะ
พอเดือนเอ่อเดือนสิงหาผมก็เริ่มใส่ใส่ปุ๋ยเร่งเนาะแล้วก็แล้วก็ฉีดฉีดยาฟูนะแต่ทีนี้ผมไม่ได้ฉีดเต็ม
ค่ะ ค่ะ
ถังอ่า เม็ดละสองร้อยลิตรนะตัวผมเพราะเนี่ยผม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 ใช้ถังใหญ่นะผมผมใช้ถังใหญ่ตัวนั้นแปดร้อย
อ่าถังเป็นถังแปดร้อยลิตร
ผมผมใช้สามเม็ด
อ่าซึ่งจริงๆแปดร้อยลิตรต้องใช้สี่เม็ด
ครับผม
แต่ว่าพี่อ้วนเนี่ยใช้ไปสามเม็ด
ครับ
ก็ก็ไม่ได้บางมากนะคะก็คือลดไปแค่เม็ดเดียวเนาะ
ครับ แต่ทีนี้ผม
แล้วก็ใช้คู่กับเทพดิน
ครับแต่ทีนี้ผมใช้อะปกติเขาใช้เขาเขาให้ใช้
ค่ะ
สิบสิบห้าวันผมผมแต่ว่าผมผมฉีดแค่สิบวัน
คือก็คือฉีดทีนะฉีดทุกสิบวัน
ฉีดทีทีขึ้นอ่าแต่ทีนี้
อ่า
ฉีดฉีดทีขึ้นแต่ทีนี้
ค่ะ
ลดลดปริมาณของยาฟู่กับเทพดินลงมาลงมาอีกอีก
นิดหน่อยอ่า
อีกประมาณลดลงมาประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ก็ ใช่ลดไปแค่แค่นิดหน่อยแต่ว่าเราเราฉีดถี่ขึ้นเนาะ
ประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ อืมใช่
ก็เท่ากับว่าต้นเขาก็ได้เรียกว่าได้รับสารอาหารที่ที่สมบูรณ์อ่าแล้วเป็นยังไงคะ
ใช่ใช่ ถามว่าเป็นยังไง
ภาพที่เราเห็น
ก็ถือว่าโอเคฝ่าปีที่แล้วเนาะเพราะดอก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 จะดีขึ้น
ดอกติดเอ่อดอกเยอะขึ้น
ดอกเยอะขึ้นแต่ทีเนี้ย
แล้วการติดลูกอะคะ
การการติดลูกอะช่วงนั้นช่วงช่วงเป็นหางแย้ช่วงเป็นหางแย้
ค่ะ
ช่วงนั้นมันโดนฝนเนาะโดนฝนมันร่วงหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
มันร่วงร่วงเกือบหมดแต่จะถามว่าหมดไม่หมดหลงร่วงเกือบหมดผมเลยตัดสินใจฉีดไปอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
จากหางแย้ที่ร่วงอะหยุดร่วงโดยชะงัดเลยครับผม ครับผมหยุดเลย
วัดผลว่ามันหยุดร่วงภายในกี่วันคะพี่
ฉีดคืนนี้มะรืนนี้ก็รู้แล้วว่าหยุดร่วง
โอ้
ครับผมแค่สองวัน
สองวันหยุดร่วงเลย
ครับผม ครับ แล้วก็อีกสักประมาณหลังจากนั้นอีกครั้งต่อไปก็
อืม
อีกเก้าวันฉีดใหม่ทีเนี้ยมันเริ่มติดมันเริ่มขยายแล้ว
ค่ะ
อ่าทีเนี้ย มันก็จะเห็นแบบที่ที่เหมือนอยู่เนี้ยถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ยาฟู่นี่ผมก็คงจะ
ค่ะ
<laughs> คิดว่าคงจะไม่ไม่ได้ติดขนาดนี้เนาะเพราะฉะนั้น
อืมเพราะจริงๆต้องบอกว่ามันผ่านช่วงที่ฝนตกหนักๆมาตลอดเลยเนาะเนาะสวนเราเนี่ยเรียกว่าเจอฝนตลอดพอเจอฝนนี่ยอดก็
ใช่ใช่ใช่ ครับ อืม
เดินตลอดเนาะ
บ้านพี่
สำหรับท่านที่สนใจจะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เทอร่ายาฟูและเทอร่าเทพดินนะคะ หรือสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพืชไร่ที่ท่านปลูกอยู่นะคะ ก็สามารถจะติดต่อนะคะ เข้ามาตามช่องทางข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ และอย่าลืมนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะคะ เพื่อเกษตรกรไทยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตกำไรงามๆกันไปเลยค่ะ
เหลือยาผู้เทพดิน